คำว่า ลูป ความหมายของมันคือวนซ้ำๆวนไปวนมา ถ้าเวลาเราดูหนังเรามักจะคิดถึงหนังเรื่อง Edge of Tomorrow ที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำๆวนๆไปมาไม่มีที่สิ้นสุด หรือถ้าอ่านตามโซเชียลก็จะเห็นคำคำนี้ใช้แพร่หลายว่าชีวิตวนลูปกับการทำงาน คือตื่นนอนไปทำงานกลับบ้านนอน แล้วตื่นนอนไปทำงานกลับบ้านนอนเรื่อยๆ แต่ในทางทฤษฎีของ Mbti นั้นจะหมายถึงการที่เราวนซ้ำไปซ้ำมากับการใช้ฟังก์ชันหลัก dominant หรือฟังก์ชันตัวที่ หนึ่ง กับฟังก์ชัน tertiary หรือฟังก์ชันตัวที่ สาม ใน stack ฟังก์ชันของแต่ละ Mbti การติดลูปทำให้คนคนนั้นขาดความสมดุลในการใช้ชีวิตที่ดี โดยมักจะรู้สึกสบายใจกับความเป็น introvert หรือ extrovert อย่างที่ไม่ควรจะเป็น ซึ่งเกิดจากกลไกการป้องกันตัวเองของสมอง เช่น Isfj มีฟังก์ชันหลักเป็น introverted sensing และฟังก์ชันตัวที่ สาม คือ introverted thinking คือเป็นฟังก์ชัน introvert เหมือนกัน ซึ่งมันทำให้ Isfj สบายใจ เพราะสิ่งนี้จะไม่ทำให้ Isfj เข้าไปเสี่ยงกับโลกภายนอก ในทำนองเดียวกัน Estp นั้นมีฟังก์ชันหลักเป็น extroverted sensing กับฟังก์ชันตัวที่ สาม extroverted feeling ทำให้ Estp รู้สึกสบายใจสุดๆ กับโลกภายนอก เพลิดเพลินจนอาจเกิดความประมาทเลินเล่อ ดังนั้นเมื่อเกิดสภาวะลูปบ่อยขึ้นหรือนานขึ้น ก็อาจนำไปสู่การที่จะทำให้เราเป็นบุคคลที่ unhealthy ได้ หรือเกิดความ toxic กับคนอื่นๆได้ โดยคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Mbti แต่ละประเภท เมื่อเกิดสภาวะลูปจะเป็นอย่างไร แล้วจะทำอย่างไรให้หลุดพ้นจากสภาวะนี้ได้ type แรกที่เราจะพูดถึงเลยคือ Istj ลูปของ Istj คือ ซิฟิ Istj นั้นเป็นนักปฏิบัติ เป็นคนจริงจัง ตัดสินใจอย่างมีเหตุผลว่าจะจัดระเบียบชีวิตอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด เป็นคนที่มุ่งมั่นทำงานหนัก และมีความมั่นคงในชีวิตมากๆ แม้ว่าจะมีอะไรมารบกวนให้เสียสมาธิก็ไม่สามารถทำอะไร Istj ได้มาก เพราะ Istj นั้นค่อนข้างสงบและมีระเบียบ คนอื่นๆ สามารถพึ่งพา Istj ได้ในเรื่องของความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่นในการทำสิ่งต่างๆ แต่เมื่อ Istj อยู่ในสภาวะลูปซิฟิ Istj จะเริ่มพึ่งพาไม่ค่อยได้ และขาดการใช้ตรรกะเหตุผลไป เนื่องจากขาดการเชื่อมต่อกับฟังก์ชันด้านความคิดที่ทรงพลัง โดย Istj จะเริ่มถอยห่างออกจากโลกภายนอก เริ่มมีปัญหาในการอธิบายถึงแบบแผนหรือมุมมองของตัวเองให้มีเหตุผล เริ่มตัดสินผู้อื่นอย่างบิดเบี้ยวจากความเป็นจริง โดยไม่เผชิญหน้ากับผู้อื่นโดยตรง เพื่อจะได้ค้นหาคำตอบข้อเท็จจริง เริ่มหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ จะไม่ทำอะไรเลยจนกว่าจะรู้สึกว่าอยากจะทำ เริ่มเข้มงวดและไม่ยอมที่จะเปิดรับมุมมองจากผู้อื่น เวลาทำสิ่งต่างๆที่ท้าทายก็มักจะยอมแพ้ง่ายๆ และผิดหวังอย่างรวดเร็ว เชื่อว่าตัวเองมีคุณธรรมเหนือกว่าผู้อื่น และคนอื่นห้ามตั้งข้อสงสัยในเรื่องศีลธรรม หรืออาจจะใช้เหตุผลทางศีลธรรมเพื่อปกปิดการกระทำผิดของตัวเอง การออกจากสภาวะลูปได้นั้นก็ต้องทำการเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน auxiliary คือ extroverted thinking หรือฟังก์ชัน T คือเมื่อมีไอเดียเกิดขึ้น Istj จะต้องเริ่มประเมินความคิดของตัวเองให้เป็นกลาง โดยมองความขัดแย้งหรือตรรกะที่ผิดพลาด ควรจัดระเบียบแบบแผนต่างๆ อย่างมีเหตุผล และนำไอเดียเข้าไปทดสอบในโลกแห่งความเป็นจริง ตั้งเป้าหมายที่วัดผลได้เพื่อดูว่าเป็นแนวคิดที่มีประสิทธิภาพหรือไม่ หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชัน T Extroverted Thinking ว่าทำงานอย่างไร แล้วจะทำอย่างไรให้ฟังก์ชัน T ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ type ต่อมาคือ Isfj Loop ของ Isfj คือ C T Isfj นั้นอ่อนโยนและมีความเป็นมิตร มีความรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่นและมั่นคง มีความละเอียดและสามารถทำสิ่งต่างๆ ที่เป็นกิจวัตรประจำวันได้ ปกติ Isfj นั้นจะมีความมั่นคงและค่อนข้างมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน เพราะ Isfj มีฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนคือฟังก์ชัน Phi ตัวที่ สอง แต่เมื่อ Isfj อยู่ในสภาวะลูป C T Isfj จะเริ่มตีตัวออกห่างจากผู้คนและเก็บตัว ตัดขาดการเชื่อมต่อกับผู้คนไป โดยจะถอยห่างจากโลกภายนอกมากกว่าปกติ เอาใจใส่คนอื่นน้อยลงทั้งๆที่ปกติจะขึ้นชื่อเรื่องเอาใจใส่คนรัก กลายเป็นคนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น จะกลายเป็นคนเย็นชามากๆ เมื่อเห็นจุดบกพร่องเชิงตรรกะของคนอื่น เริ่มแข็งกร้าวมากขึ้น พยายามจะแสดงจุดยืนของตัวเอง หรือแสดงความคิดของตัวเองที่ชัดเจน พยายามจะแสดงความฉลาดเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง เอาความคิดของคนอื่นๆ คำพูดของคนอื่นๆ มาเป็นของตัวเอง จนทำให้เหมือนตัวเองรู้ทุกเรื่อง คิดมากเกินไปและไม่ลงมือทำ มีพฤติกรรมแบบ perfectionist มากกว่าปกติ มักจะปกป้องตัวเองหรือป้องกันตัวเองมากเกินไป การจะออกจากสภาวะลูปได้นั้นจะต้องเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน auxiliary คือ extroverted feeling หรือฟังก์ชัน Phi โดยการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น หรือรับฟังปัญหาผู้อื่น อาจจะช่วยเหลือผู้อื่นบ้างเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆ หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชัน Phi extroverted feeling ว่าทำงานอย่างไร จะทำอย่างไรให้ฟังก์ชัน Phi ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ type ต่อมาคือ Entj Loop ของ Entj คือ ที ซี Entj นั้นปกติจะมีความมุ่งมั่นและทะเยอทะยาน มีกลยุทธ์ในการวางแผนระยะยาวที่ยอดเยี่ยม มีข้อมูลเชิงลึกและมีวิสัยทัศน์ Entj นั้นมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายในระยะไกล และใช้ชีวิตด้วยสติปัญญา เช่น การปิ๊งไอเดียหรือการคาดการณ์ แต่เมื่อ Entj อยู่ในสภาวะลูป ที ซี Entj จะเริ่มนำวัตถุประสงค์ไปสู่การปฏิบัติอย่างรวดเร็ว โดยไม่ได้คิดให้รอบคอบรอบด้าน หรือไม่ได้มองถึงผลกระทบระยะยาวของการตัดสินใจนั้น เริ่มยึดติดกับความสำเร็จในระยะสั้น โดยเสียเป้าหมายระยะยาว ใจร้อนมากขึ้น เริ่มหลีกหนีจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก โดยไม่มองรูปแบบพื้นฐานของปัญหา ห่วงภาพลักษณ์ตัวเอง คิดว่าตัวเองเหนือกว่า หลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวเองฟุ้งซ่านเพราะกลัวภาพลักษณ์ดูไม่ดี การจะออกจากสภาวะลูปได้นั้นก็ต้องทำการเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน auxiliary คือ introverted intuition หรือฟังก์ชันนี้ คือควรนิ่ง นั่งใช้วิจารณญาณมองหารูปแบบข้อมูลเชิงลึกที่แฝงอยู่ก่อนที่จะเริ่มก้าวไปข้างหน้า หรือต้องตัดสินใจให้ได้ว่าสิ่งที่พิสูจน์นั้นไม่มีข้อผิดพลาด ควรใช้เวลาทำสมาธิหรืออยู่คนเดียว ปล่อยให้ตัวเองคิดทบทวนไตร่ตรองโดยไม่ต้องกดดันตัวเอง หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชันนี้ Introverted Intuition ว่าทำงานอย่างไร จะทำอย่างไรให้ฟังก์ชันนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ type ต่อมาคือ Enfj Loop ของ Enfj คือ Free C ปกติ Enfj นั้นมีวิสัยทัศน์และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ชี้นำผู้คนให้ไปสู่ศักยภาพและ support คนอื่นให้บรรลุเป้าหมาย มุ่งมั่นสร้างความสามัคคีและความสนิทสนมกับผู้อื่น แต่เมื่อ Enfj อยู่ในสภาวะ Loop Free C ก็จะเริ่มสูญเสียความชัดเจนในการมองเห็นและเริ่มหุนหันพลันแล่นมากขึ้น โดยจะตอบโต้คนอื่น ไม่ใช้เวลาในการคิดวิเคราะห์มุมมองของคนอื่นๆ อย่างถี่ถ้วน ต้องการไล่ตามอารมณ์และความตื่นเต้นโดยไม่มองผลระยะยาว เลือกและค้นหาแต่ข้อเท็จจริงเพื่อเอามาสนับสนุนการตัดสินใจของตัวเอง แล้วกระโดดเข้าไปสู่ข้อสรุปอย่างรวดเร็ว ต้องการความสำเร็จแบบผิวเผิน เริ่มหมกมุ่นกับภาพลักษณ์ตัวเอง รู้สึกกระสับกระส่าย เกิดความไม่แน่นอนในชีวิตการตัดสินใจแย่ลง เอาแต่ใจตัวเองจนเสียสุขภาพ ไม่โฟกัสความรู้สึกและความคิดภายในของตัวเอง การจะออกจากสภาวะลูปได้นั้นก็ต้องทำการเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน Auxiliary คือ Introverted Intuition หรือฟังก์ชันนี้เหมือน Entj คือควรนิ่งนั่งใช้วิจารณญาณและมองหารูปแบบข้อมูลเชิงลึกที่แฝงอยู่ก่อนที่จะเริ่มก้าวไปข้างหน้า หรือต้องตัดสินใจให้ได้ว่าสิ่งที่พิสูจน์นั้นไม่มีข้อผิดพลาด ควรใช้เวลาทำสมาธิหรืออยู่คนเดียว ปล่อยให้ตัวเองคิดทบทวนไตร่ตรองโดยไม่ต้องกดดันตัวเอง หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชันนี้ Introverted Intuition ว่าทำงานอย่างไร จะทำอย่างไรให้ฟังก์ชันนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ Type ต่อมาคือ Istp Loop ของ Istp คือทินิ Istp นั้นขึ้นชื่อในด้านมุมมองเชิงปฏิบัติ และวิธีการแก้ปัญหาที่เป็นเหตุเป็นผล มีความเป็นกลาง วิธีการมองโลกเช่นนี้ทำให้ Istp มีวิธีการในการสงบสติอารมณ์ และมีวิธีการในการจัดการสถานการณ์ที่พลิกผัน แต่เมื่อ Istp อยู่ในสภาวะลูปทินี้ Istp จะเริ่มแยกตัวออกจากการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า คือจะปลีกตัวออกจากโลกภายนอกมากเกินไป เริ่มมีมุมมองชีวิตที่เลวร้าย และเริ่มมองเห็นความมืดมนในอนาคต เริ่มพยายามที่จะพัฒนาทัศนคติที่ว่าจะต้องเอาชนะตัวเอง เพื่อเป็นข้ออ้างจะได้ไม่ต้องยืนหยัดกับสิ่งต่างๆ กลายเป็นคนขี้ระแวงและมีความสันโดษ รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจตัวเอง หาคนมารับผิดแทนตัวเอง ขาดความสนใจในกิจกรรมใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆ การจะออกจากสภาวะลูปได้นั้นก็ต้องทำการเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน Auxiliary คือ Extroverted Sensing หรือฟังก์ชัน C โดย Istp จะต้องออกไปเผชิญโลกกว้าง ทดสอบความคิด กระตือรือร้นมากขึ้น สำรวจโอกาสใหม่ๆ หรือการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ แสดงผลงานที่สร้างสรรค์ของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์ ยอมรับคำวิจารณ์ กล้าเสี่ยงหรือลองทำสิ่งใหม่ๆ หาประสบการณ์ใหม่ๆ หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชัน C Extroverted Sensing ว่าทำงานอย่างไร จะทำอย่างไรให้ฟังก์ชัน C ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ Type ต่อมาคือ Isfp ลูปของ Isfp คือ ฟินิ Isfp ปกตินั้นค่อนข้างรอบคอบและลึกซึ้งกับสิ่งต่างๆในโลกแห่งอารมณ์ความรู้สึก มีชีวิตขึ้นผ่านการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆแบบลงมือปฏิบัติจริงๆ Isfp มีน้ำใจ อยากรู้อยากเห็น เข้าใจสิ่งต่างๆอย่างลึกซึ้ง แต่เมื่อ Isfp ตกอยู่ในสภาวะลูปฟินิ Isfp จะสูญเสียการเชื่อมต่อในประสิทธิภาพด้านการรับรู้ทางกายภาพ หรือเสียการรับรู้ในบุคลิกภาพของตัวเอง โดยจะเริ่มบ่นเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ก็ล้มเหลวในการเปลี่ยนแปลง สูญเสียความมีชีวิตชีวา และจะจินตนาการถึงความเป็นไปได้ในเชิงลบเท่านั้น ไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อย่างไม่มีเหตุผล หรือมีเหตุผลที่หลุดโลก ขาดการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก หรือมุมมองที่เป็นจริงตามปกติ ปลีกตัวออกจากโลกภายนอกมากเกินไป บิดเบือนข้อเท็จจริงให้เข้ากับค่านิยมของตัวเอง แม้ว่ามันจะไม่ค่อยสมเหตุสมผล หวาดระแวงและหวั่นกลัวกับอนาคต การจะออกจากสภาวะลูปได้นั้นก็ต้องทำการเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน Auxiliary คือ Extroverted Sensing หรือฟังก์ชัน C เหมือน Istp โดย Isfp จะต้องออกไปเผชิญโลกกว้าง ทดสอบความคิด กระตือรือร้นมากขึ้น สำรวจโอกาสใหม่ๆ หรือการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ แสดงผลงานที่สร้างสรรค์ของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์ ยอมรับคำวิจารณ์ กล้าเสี่ยงหรือลองทำสิ่งใหม่ๆ หาประสบการณ์ใหม่ๆ หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชัน C Extroverted Sensing ว่าทำงานอย่างไร จะทำอย่างไรให้ฟังก์ชัน C ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ Type ต่อมาคือ Entp ลูปของ Entp คือ N I F I Entp ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ สนุกกับการสำรวจความคิด การคิดนอกกรอบ การสร้างทางเลือก แต่เมื่ออยู่ในสภาวะลูป N I F I Entp ที่กำลังไล่ตามความคิดต่างๆ อาจถูกครอบงำด้วยความคิดเห็นภายนอกจากคนอื่นได้ง่าย จะจมปลักอยู่กับความสร้างสรรค์และเสียงของคนรอบๆตัวที่ไม่ยอมรับความคิดของ Entp โดยจะเริ่มกระโดดจากงานชิ้นหนึ่งไปอีกงานหนึ่ง และออกจากสิ่งนั้นเมื่อสิ่งต่างๆเริ่มน่าเบื่อเพราะมัวแต่ให้ความต้องการของคนอื่นๆ มาก่อนแนวทางการคิดและตัดสินใจที่สมเหตุสมผล ใช้อารมณ์ในการต่อต้านคำวิจารณ์ เช่นการพูดตลกกลบเกลื่อน เริ่มไม่มั่นใจในตรรกะของตัวเอง แสวงหาการยอมรับจากคนอื่นมากกว่าที่จะประเมินคุณค่าของตัวเอง ถ้าไม่ให้คนอื่นครอบงำก็อาจจะเริ่มครอบงำคนอื่นๆ โดยใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือในการหาผลประโยชน์เข้าข้างตัวเอง ไม่ค่อยยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง การจะออกมาจากสภาวะลูปได้นั้นจะต้องเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน Auxiliary คือ Introverted Thinking หรือฟังก์ชัน T โดย Entp จะต้องกำหนดทิศทางที่สมเหตุสมผลสำหรับชีวิตของตัวเอง และกำจัดทางเลือกในการดำเนินชีวิตที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายและหลักการของตัวเอง สังเกตพฤติกรรมตัวเองโดยพิจารณาจากความเชื่อและทางเลือกของตัวเอง พิจารณาถึงต้นตอของการเลือกเหล่านั้น เรียนรู้กับความเบื่อหน่ายของชีวิตและลงมือทำสิ่งต่างๆเพื่อเป้าหมายสำคัญส่วนตัว เพราะสิ่งนั้นมันสมเหตุสมผลแม้ว่ามันจะน่าเบื่อก็ตาม หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชัน T Introverted Thinking ว่าทำงานอย่างไร จะทำอย่างไรให้ฟังก์ชัน T ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ Type ต่อมาคือ Enfp ลูปของ E N F P คือ N T E N F P มีวิสัยทัศน์เหมือนกับ E N T P โดยจะอยู่ในโลกแห่งความเป็นไปได้และนวัตกรรมที่กว้างขวาง มีความกระตือรือร้นและมีเสน่ห์ แต่เมื่อ E N F P อยู่ในสภาวะลูป N T E N F P อาจจะไล่ตามความคิดและความสำเร็จโดยปราศจากการตรวจสอบข้อมูลด้านความรู้สึก ซึ่งหมายความว่า E N F P จะจมอยู่กับการสร้างความคิดและการกระทำโดยไม่ได้ตรวจสอบคุณค่า ค่านิยม ความรู้สึกและจริยธรรมส่วนตัวก่อน คือไล่ตามความคิดโดยไม่ตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าความคิดนั้นสอดคล้องกับค่านิยมหรือจริยธรรม ไล่ตามความสำเร็จผ่านกระบวนการที่ไม่ยั่งยืน ใช้เวลาหมดไปกับการทำงานให้ยุ่งและมานั่งเสียใจทีหลังเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความหมาย หรือไม่ได้รับการเติมเต็มอย่างแท้จริง ตอบสนองต่อโลกภายนอกมากเกินไปโดยไม่ประมวลผลสิ่งที่เกิดภายใน มักจะทำอะไรที่มันง่ายๆมากกว่าทำสิ่งที่ถูกต้อง กลบเกลื่อนความรู้สึกด้านลบด้วยการวิ่งตามความสำเร็จ ไม่คิดหน้าคิดหลัง พยายามแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยข้อเท็จจริงที่ยุ่งยาก เปรียบเทียบตัวเองกับความสำเร็จของผู้อื่น กลายเป็นคนใจร้อนและคิดลบเมื่อต้องครุ่นคิดหรือวิเคราะห์ถึงคุณค่าของตัวเอง การจะออกมาจากสภาวะลูปได้นั้นจะต้องเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน auxiliary คือ introverted feeling หรือฟังก์ชัน F I คือควรใช้เวลาตรวจสอบว่าสิ่งไหนสำคัญกับตัวเอง รับฟังอารมณ์ของตัวเองก่อนจะตัดสินใจสิ่งไหนก็ควรตรวจสอบว่าสิ่งที่กำลังจะทำนั้นสอดคล้องกับค่านิยมในส่วนลึกของตัวเองหรือเปล่า หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชัน F I Introverted Feeling ว่าทำงานอย่างไร จะทำอย่างไรให้ฟังก์ชัน F I ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ Type ต่อมาคือ E S T P ลูปของ E S T P คือ C F I E S T P เป็นคนที่มุ่งเน้นการดำเนินกระบวนการของสิ่งต่างๆ และสามารถทำให้สิ่งต่างๆใช้งานได้จริง คล่องตัว ฉลาดในการเคลื่อนไหว และสามารถใช้ไหวพริบในการแก้ไขวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นได้ แต่เมื่อ E S T P อยู่ในสภาวะลูป C F I E S T P จะเริ่มไล่ตามความตื่นเต้นในชีวิต เพลิดเพลินกับโลกภายนอก ประมาทเลินเล่อเพราะขาดการวิเคราะห์สิ่งต่างๆด้วยตรรกะเหตุผล ไล่ล่าความสนุกและตื่นเต้น จะพูดอะไรที่เกินจริงเพื่อให้คนอื่นประทับใจ หมกมุ่นกับภาพลักษณ์และความสำเร็จของเปลือกนอก ลำบากในการยอมรับว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวเองทำให้เกิดปัญหาระยะยาว ใช้อารมณ์ขันหรืออารมณ์อื่นๆเพื่อกลบเกลื่อนคำวิจารณ์ ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆอย่างหุนหันพลันแล่นโดยไม่ไตร่ตรองให้ดีก่อน พึ่งพาคนรอบข้างมากเกินไปในการกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวเอง ไม่วิเคราะห์ความคิดของตัวเองโดยใช้วิจารณญาณ รู้สึกว่าโลกหมุนรอบตัวเอง การจะออกมาจากสภาวะลูปได้นั้นจะต้องเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน auxiliary คือ introverted thinking หรือฟังก์ชัน T เหมือน E N T P คือ Estp จะต้องกำหนดทิศทางที่สมเหตุสมผลสำหรับชีวิตของตัวเอง และกำจัดทางเลือกในการดำเนินชีวิตที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายและหลักการของตัวเอง สังเกตพฤติกรรมตัวเองโดยพิจารณาจากความเชื่อและทางเลือกของตัวเอง พิจารณาถึงต้นตอของการเลือกเหล่านั้น เรียนรู้กับความเบื่อหน่ายของชีวิตและลงมือทำสิ่งต่างๆ เพื่อเป้าหมายสำคัญส่วนตัว เพราะสิ่งนั้นมันสมเหตุสมผลแม้ว่ามันจะน่าเบื่อก็ตาม หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชัน T Introverted Thinking ว่าทำงานอย่างไร จะทำอย่างไรให้ฟังก์ชัน T ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไทป์ต่อมาคือ Esfp Loop ของ Esfp คือ ซี ที Esfp นั้นเรียวมากและมีความรักสนุก เป็นไทป์ที่จัดว่าเป็นผู้ชนะในโลกแห่งความเป็นจริง เพราะ Esfp นั้นไม่กลัวที่จะต้องเจอความเสี่ยง และเป็นคนที่ลงมือทำทันที ในการต่อสู้เพื่อคนที่รักหรือต่อสู้เพื่อค่านิยมที่ฝังลึกอยู่ภายใน แต่เมื่อ Esfp อยู่ในสภาวะลูปจะไม่สามารถสัมผัสถึงความรู้สึกที่ลึกซึ้ง โดยจะไล่ตามความตื่นเต้นอย่างหุนหันพลันแล่น โดยไม่ตรวจสอบความถูกต้องทางศีลธรรม ใช้เส้นทางที่ง่ายแทนเส้นทางที่จะนำไปสู่สิ่งต่างๆในระยะยาว กลายเป็นคนที่ดื้อรั้นและเรียกร้อง เชื่อว่าการวิพากษ์วิจารณ์และการตัดสินใจของตัวเองนั้นเป็นกลาง และตัดสินโดยทันทีไม่ผ่านการวิเคราะห์ภายในอย่างถูกต้อง เป็นคนที่ก้าวร้าวเพื่อปกป้องอัตตาของตัวเอง หมกมุ่นกับการทำงานให้ยุ่ง การทำงานมากมายให้เสร็จโดยไม่สนใจ หรือนั่งคิดว่าอะไรสำคัญสุด อาจมีความเชื่อว่าคนอื่นเกียจคร้านและช้าเกินไป การจะออกมาจากสภาวะลูปได้นั้นจะต้องเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน auxiliary คือ introverted feeling หรือฟังก์ชัน F I คือควรใช้เวลาตรวจสอบว่าสิ่งไหนสำคัญกับตัวเอง รับฟังอารมณ์ของตัวเองก่อนจะตัดสินใจสิ่งไหนก็ควรตรวจสอบว่าสิ่งที่กำลังจะทำนั้นสอดคล้องกับค่านิยมในส่วนลึกของตัวเองหรือเปล่า หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชัน F I Introverted Feeling ว่าทำงานอย่างไร จะทำอย่างไรให้ฟังก์ชัน F I ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไทป์ต่อมาคือ Intj Loop ของ Intj คือ N I F I Intj มีกลยุทธ์ในการทำสิ่งต่างๆ วางแผนสิ่งต่างๆ อย่างเป็นระบบ มีความรอบรู้ มีทักษะที่จะสามารถสร้างผลกระทบให้กับโลกใบนี้ แต่เมื่อ Intj อยู่ในสภาวะลูป N I F I Intj จะปลีกตัวจากโลกภายนอกมากๆ สามารถพัฒนากระบวนการคิดทฤษฎีหรือสิ่งต่างๆ ได้ แต่ไม่สามารถเอาไปทดลองกับโลกภายนอกได้ ปกป้องและตอบสนองต่ออารมณ์และความรู้สึกส่วนตัว ค่านิยมของตัวเองมากเกินไป บางครั้งก็เชื่อว่าตัวเองมีศีลธรรมมากกว่าคนอื่นๆ วิเคราะห์และเชื่อในข้อมูลเชิงลึกที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ เพราะขาดการวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล ขาดความรับผิดชอบ อาจตอบโต้ผู้อื่นอย่างรุนแรง รู้สึกว่าตัวเองไม่ควรจะต้องทำถ้าไม่อยากทำสิ่งนั้น การจะออกจากสภาวะลูปได้นั้นก็ต้องทำการเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน auxiliary คือ extroverted thinking หรือฟังก์ชัน T คือเมื่อมีไอเดียเกิดขึ้น Intj จะต้องเริ่มประเมินความคิดของตัวเองให้เป็นกลาง โดยมองหาความขัดแย้งหรือตรรกะที่ผิดพลาด ควรจัดระเบียบแผนการต่างๆ อย่างมีเหตุผล และนำไอเดียเข้าไปทดสอบในโลกแห่งความเป็นจริง ตั้งเป้าหมายที่วัดผลได้ เพื่อดูว่าเป็นแนวคิดที่มีประสิทธิภาพหรือไม่ หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชัน T Extroverted Thinking ว่าทำงานอย่างไร แล้วจะทำอย่างไรให้ฟังก์ชัน T ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไทป์ต่อมาคือ Infj Loop ของ Infj คือนิธิ Infj เป็นนักปราชญ์ฉลาดรอบรู้ในเรื่องต่างๆ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความสามารถในการมองเห็นมุมมองที่หลากหลาย สามารถคาดการณ์ความเป็นไปได้ในอนาคต มองเห็นความคิดของผู้อื่นอย่างน่าทึ่ง แต่เมื่อ Infj อยู่ในสภาวะลูปนิธิ Infj จะแยกตัวออกจากผู้คนและโลกภายนอก โดยจะปลีกตัวออกจากโลกภายนอกมากเกินไป แยกตัวออกและวิพากษ์วิจารณ์มุมมองของคนอื่น โดยปราศจากความเข้าใจความรู้สึกพื้นฐาน กระวนกระวายใจเมื่อมีคนมารบกวนหรือขอความช่วยเหลือทั้งๆที่ปกติจะไม่เป็นแบบนั้น เย็นชาและออกห่างจากคนรอบข้างมากขึ้น ใช้ตรรกะในทางที่ไม่ถูกต้อง แยกความรู้สึกออกจากตัวเอง พยายามรั้นที่จะทำสิ่งต่างๆ เพียงเพราะอยากให้สิ่งต่างๆถูกต้องโดยไม่รับฟังผู้อื่น เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองและทฤษฎีโดยไม่ตรวจสอบความคิดของตัวเองในโลกแห่งความเป็นจริงว่ามันถูกต้องหรือเปล่า ติดอยู่กับความคิด คิดมาก และเชื่อแต่ตรรกะของตัวเองเท่านั้น การจะออกมาจากสภาวะลูปได้นั้นจะต้องเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน auxiliary คือ extroverted feeling หรือฟังก์ชัน Phi โดยการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น หรือรับฟังปัญหาผู้อื่น อาจจะช่วยเหลือผู้อื่นบ้างเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆ หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชัน Phi Extroverted Feeling ว่าทำงานอย่างไร จะทำอย่างไรให้ฟังก์ชัน Phi ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไทป์ต่อมาคือ Estj Loop ของ Estj คือ T N Estj นั้นค่อนข้างเด็ดขาดและมีระเบียบ มักจะบรรลุเป้าหมายด้วยวิธีการที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ความมีเหตุผลและจริงจังของ Estj นั้นช่วยให้สามารถจัดการรายละเอียดในกิจวัตรประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เมื่อ Estj อยู่ในสภาวะลูปทีนี Estj จะกระโดดไปหาข้อสรุปโดยไม่ย้อนกลับไป กลายเป็นคนหน้าซื่อใจคด พยายามหาข้อแก้ตัวเพื่อไม่ให้ต้องโฟกัสกับความผิดพลาดของตัวเอง อาจโยนความผิดใส่ผู้อื่น อาจแสดงภาพลักษณ์ที่ไร้ความรับผิดชอบของตัวเองออกไปสู่ภายนอก ตัดสินใจกับสิ่งต่างๆก่อนเวลาอันควรโดยไม่ใส่ใจรายละเอียด กลายเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลและลงมือทำสิ่งต่างๆน้อยกว่าปกติ การจะออกมาจากสภาวะลูปได้นั้นจะต้องเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน auxiliary คือ introverted sensing หรือฟังก์ชัน C โดยการนิ่งและไตร่ตรอง ตรวจสอบข้อเท็จจริงของสถานการณ์ต่างๆก่อนที่จะดำเนินการหรือสร้างข้อสรุปต่อไป ควรวิเคราะห์ความเสี่ยงหรือความปลอดภัยก่อนที่จะเริ่มดำเนินการทำสิ่งต่างๆ หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชัน C introverted sensing ว่าทำงานอย่างไร จะทำอย่างไรให้ฟังก์ชัน C ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท้ายต่อมาคือ Esfj ลูปของ E S F J คือ ฟรีนี E S F J นั้นอบอุ่นใจดีเข้ากับผู้อื่นได้ง่าย ใส่ใจความรู้สึกผู้อื่น เก็บข้อมูลและรายละเอียดของผู้อื่นได้ดี มักจะพยายามทำสิ่งต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเต็มที่ในรูปแบบที่จับต้องได้ แต่เมื่อ E S F J อยู่ในสภาวะลูปฟรีนี E S F J มักจะกระโดดข้ามไปข้อสรุปกับสิ่งต่างๆ เร็วเกินไปเหมือน E S T J ไม่ค่อยมีความมั่นคงภายในจิตใจ เลยพยายามที่จะแสวงหาประสบการณ์และความสุขใหม่ๆ อาจทำอะไรโดยไม่คาดคิด เช่น สร้างดราม่าเพื่อเรียกกระแสให้ตัวเอง โยนความผิดและความไม่สบายใจให้ผู้อื่น มีพฤติกรรมที่ชอบเสี่ยงและปล่อยตัวตามสบาย ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาด การจะออกจากสภาวะลูปได้นั้นจะต้องเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน Auxiliary คือ Introverted Sensing หรือฟังก์ชัน C เหมือน E S T J คือต้องนิ่งและไตร่ตรองตรวจสอบข้อเท็จจริงของสถานการณ์ต่างๆ ก่อนที่จะดำเนินการหรือสร้างข้อสรุปต่อไป ควรวิเคราะห์ความเสี่ยงหรือความปลอดภัยก่อนที่จะเริ่มดำเนินการทำสิ่งต่างๆ หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชัน C Introverted Sensing ว่าทำงานอย่างไร จะทำอย่างไรให้ฟังก์ชัน C ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไทป์ต่อมาคือ I N T P ลูปของ I N T P คือ T C I N T P นั้นเป็นนักวิเคราะห์และสำรวจสิ่งต่างๆ เพลิดเพลินกับการค้นพบทางปัญญาและการค้นพบนวัตกรรม มักจะตรวจสอบความคิดเห็นของตัวเองอย่างรอบคอบ ประเมินความคิดของตัวเองว่าเป็นความจริงหรือเปล่า และปราศจากอคติ ปราศจากตรรกะที่ผิดเพี้ยนหรือเปล่า จากประสบการณ์ส่วนตัวนั้นผมว่า I N T P ค่อนข้างจะติดลูปง่ายกว่าไทป์อื่นๆ เพราะความที่เป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับกระบวนการคิดภายใน เมื่อ I N T P เข้าสู่สภาวะลูปทิซินั้นจะเริ่มสันโดษและหมกมุ่นอยู่กับความคิดภายใน โดยจะเริ่มถอยห่างออกจากโลกภายนอก ทำให้ทฤษฎีและกระบวนการคิดนั้นล้มเหลวในโลกแห่งความเป็นจริง กังวลหรือลังเลที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ไม่ชอบความเสี่ยง ขาดจินตนาการที่สร้างสรรค์ จมปลักกับความผิดพลาดและรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในอดีต หมกมุ่นกับสิ่งต่างๆ โดยขาดการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก วิตกกังวลกับสิ่งต่างๆ มากเกินไป เริ่มจุกจิกมากขึ้น เชื่อมั่นในตรรกะที่เคยรับรู้ผ่านประสบการณ์ของตัวเองโดยไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆ การจะออกมาจากสภาวะลูปได้นั้นจะต้องเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน Auxiliary คือ Extroverted Intuition หรือฟังก์ชัน N I I N T P ก่อนจะตัดสินใจอะไรควรที่จะวิเคราะห์มุมมองอื่นๆ และความเป็นไปได้ต่างๆ ควรออกไปสู่โลกกว้างและใช้เวลากับคนที่รัก ลองทำสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อ่านหนังสือเล่มใหม่ ไปร้านอาหารใหม่ๆ การกินอาหารใหม่ๆ ทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชัน N Extroverted Intuition ว่าทำงานอย่างไร จะทำอย่างไรให้ฟังก์ชัน N ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท้ายสุดท้ายคือ I N F P ลูปของ Infp คือ ฟิ ซิ Infp นั้นเต็มไปด้วยจินตนาการความสร้างสรรค์ในโลกที่จับต้องไม่ได้ มุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมและอุดมคติที่อยู่ในส่วนลึกของตัวเอง แต่เมื่อ Infp อยู่ในสภาวะลูป Infp จะเพิ่มคุณค่าและประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองเป็นสองเท่า โดยจะติดอยู่ใน comfort zone และไม่ทำอะไรใหม่ๆ ปลีกตัวออกจากโลกภายนอก สูญเสียความสามารถในการจินตนาการถึงมุมมองอื่นๆ จมปลักอยู่กับสิ่งที่อำนวยความสะดวกสบาย ปิดการรับรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ซ่อนตัวตนตามธรรมชาติจากผู้อื่น ครุ่นคิดกับประสบการณ์และความรู้สึกทางลบในอดีต กลัวความเสี่ยงมากเกินไป การจะออกมาจากสภาวะลูปได้นั้นจะต้องเชื่อมต่อกับฟังก์ชัน Auxiliary คือ Extroverted Intuition หรือฟังก์ชัน N เหมือนกับ Intp ซึ่งก่อนจะตัดสินใจอะไรก็ควรที่จะวิเคราะห์มุมมองอื่นๆ และความเป็นไปได้ต่างๆ ควรออกไปสู่โลกกว้างและใช้เวลากับคนที่รัก ลองทำสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อ่านหนังสือเล่มใหม่ ไปร้านอาหารใหม่ๆ การกินอาหารใหม่ๆ ทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน หรือลองศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชัน N Extroverted Intuition ว่าทำงานอย่างไร จะทำอย่างไรให้ฟังก์ชัน N ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเรียนรู้สภาวะลูปนั้นสำคัญมากๆ ในการทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น และพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่จะ healthy ในสังคมหรือกับตัวเอง ทำให้เราสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีสติ และเกิดความสมดุลได้อย่างที่ควรจะเป็น ข้อมูลความรู้การพัฒนาตัวเองสมัยนี้ไม่มีจำกัด เพื่อนๆสามารถหาเพิ่มเติมได้ทางอินเทอร์เน็ต หนังสือจิตวิทยาต่างๆ หรือสามารถเข้าคอร์สอบรมกับผู้เชี่ยวชาญก็จะดีมากๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย